ความสัมพันธ์ของเตโชธาตุและการดับล้าง โดยใช้สายอัคคีในการปฏิบัติหลักธรรมสายเอกแห่งกุศล สายสัญญาบารมีที่พระองค์ต้นบรมครูได้โปรดสอนไว้ ในรายละเอียดที่กล่าวนี้เป็นการวิเคราะห์ให้เห็นความสัมพันธ์ของเตโชธาตุกับการดับล้าง ซึ่งจะขอยกทั้งคำสอนที่ครูบาอาจารย์อาวุโส ได้ถ่ายทอดไว้จากพระองค์ต้นบรมครู และในพระอภิธรรมคัมภีร์ในพระไตรปิฎกว่ามีความสอดคล้องกันอย่างไร เราคงเคยได้ยินในคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า อาตาปีสัมปชาโนสติมา ซึ่งแปลว่ามีความเพียรเป็นเครื่องเผากิเลสให้เร่าร้อนด้วยสติสัมปชัญญะ เพราะฉะนั้นการเผาให้เร่าร้อนนั้นต้องอาศัยประสิทธิภาพของเตโชธาตุเป็นใหญ่ในการเผา และมีธาตุอื่นเป็นองค์ประกอบต่อมา ในการดับล้างครูบาอาจารย์อาวุโส ท่านเรียบเรียงคำสอนจากพระองค์ต้นไว้ว่า เป็นการเผาวิญญาณธาตุหรือประหารทิ้งด้วยสายอัคคี เพราะว่าอิทธิฤทธิ์ของไฟเป็นตัวเผาธาตุให้เป็นจุล เป็นตัวแยกธาตุให้แตกอนูตามหลักวิทยาศาสตร์ โลกทิพย์เป็นผู้กำหนดให้ไฟมีอิทธิฤทธิ์ร้อนแรง เผาวิญญาณสังขารให้แตกแยกอนูธาตุออก ให้เกิดการสลายขาดจากการเกาะกลุ่มซุ้มกันอยู่ของวิญญาณธาตุสูตรหนึ่งหนึ่ง ให้แปรเปลี่ยนเป็นสูตรหนึ่งได้ พระบารมีองค์นำสร้าง จึงบัญญัติให้พระองค์ต้นบรมครู นำเหล่าศิษยานุศิษย์ ตัดสายโยงวายโยธาตุฝ่ายอกุศลธรรมที่เป็นตัวเชื่อมโยงในกองสังขาร แล้วขับตัววิญญาณธาตุอกุศลอันละเอียดในกองสังขารออกมาเผาด้วยไฟบนฝ่ามือ เรียกว่า เผาผีในกองสังขารตนบนฝ่าพระหัตถ์ อนุธาตุอกุศลธรรมที่เป็นวิญญาณเชื้อสายต่างๆ ถูกเผาผลาญตัดสายโยงวายโยแตกดับออกจากกองสังขารไปสู่กฎปฏิพัทธ์เชิงใหม่ มีระบบการดึงดูดลงไปสู่พื้นปฐพีของวิญญาณธาตุที่แตกออกไป ซึ่งมองด้วยตาเปล่าไม่เห็น สู่แดนอบายภูมิ หรือเมืองสลิง มีพลังดึงดูดเหนี่ยวนำให้จมลง เรียกว่า จมอเวจีสูญเลยไปตามสันดา เป็นระบบโลกวิญญาณภายอภูมิ ซึ่งโลกทิพย์มีไว้สำหรับเก็บวิญญาณฝ่ายชั่ว มีความร้อนเป็นไฟบรรลัยหลวงสุมอยู่ชั่วนิรันดร์ จะขอยกพระอภิธรรมคัมภีร์ในพระไตรปิฎกมาให้รู้จักเตโชธาตุ ให้ละเอียดยิ่งขึ้นเพื่อประโยชน์เกื้อกูลในการพิจารณาธรรม เมื่อเกิดสภาวะธรรมใดๆ ขอท่านจงพิจารณาโดยใช้โยนิโสมนสิการดังนี้ เตโชธาตุ คำว่าเตโชธาตุหรือเตโชรูป เป็นรูปปรมัตถ์ซึ่งมีลักษณะร้อนหรือเย็น มีลักขณาทิตุกะดังนี้ 1. มีความอบอุ่นเป็นลักษณะ 2. ทำให้รูปเกิดร่วมสุกงอมเป็นกิจ 3. ทำให้รูปที่เกิดร่วมด้วยให้อ่อนนิ่มเป็นผลปรากฏ 4. มีธาตุทั้งสามที่เหลือเป็นเหตุใกล้ ธรรมชาติที่ทรงสภาวะการสุกงอมก็ดี ความอบอุ่นก็ดี ที่มีในกายนั้นเรียกว่าเตโชธาตุ ที่ว่าเตโชธาตุมีความร้อนเป็นลักษณะนั้น หมายถึงความเย็นด้วย เพราะที่ว่าเย็นก็คือความร้อนมีน้อยนั่นเอง เช่นใช้คำว่า อุณหเตโช หมายถึงความร้อน และใช้คำว่าสีหเตโช หมายถึงความเย็น ซึ่งมีคำว่าเตโชอยู่ด้วยทั้งคู่ เตโชธาตุ ธาตุไฟ แบ่งออกเป็นสี่ประเภทคือ 1. ลักขณะเตโช หรือปรมัตถเตโชได้แก่ ลักษณะของธาตุไฟที่มีสภาวะยืน ให้พิสูจน์ด้วยการสัมผัสถูกต้องได้ มีสองลักษณะคือ อุณหเตโช มีลักษณะร้อน และสีหเตโช มีลักษณะเย็นคือร้อนน้อย ปรมัตถเตโชเป็นเตโชธาตุชนิดหนึ่ง เรียกว่าธาตุไฟ และธาตุไฟในที่นี้หมายถึงธาตุไฟที่เป็นปรมัตถ์ซึ่งมีลักษณะร้อนหรือเย็น ไม่ใช่ไฟที่มองเห็นหรือใช้หุงต้มกันอยู่ในขณะนี้ และไฟที่เรามองเห็นกันอยู่นี้เป็นไฟโดยสมมุติ ไม่ใช่ไฟโดยปรมัตถ์ ธาตุไฟโดยปรมัตถ์นั้นต้องหมายถึง ลักษณะที่ปรากฏทางกายประสาท เมื่อมีการกระทบกันเกิดขึ้น ความร้อนหรือเย็นนั่นแหละคือธาตุไฟ เตโชธาตุนี้มองเห็นไม่ได้ แต่กระทบได้ การที่เรามองเห็นได้นั้น เป็นการเห็นธาตุต่างๆที่รวมกันเป็นปรมาณู แล้วปรากฏเป็นความวิโรธด้วยอำนาจของเตโชธาตุ จึงปรากฏเห็นเป็นเปลวไฟลุกขึ้นมา เปลวไฟที่เห็นนั้นไม่ใช่ธาตุไฟ แต่เป็นรูปารมณ์ หรือวรรณรูป คือรูปที่เห็นเป็นสีนั่นเอง ดังนั้นความปรากฏของเตโชธาตุจึงหมายถึงไออุ่นหรือไอเย็นที่สามารถรู้ได้ด้วยกายประสาท และเตโชธาตุนี้มีหน้าที่เผาทำให้วัตถุต่างๆสุก และทำให้ละเอียดนุ่มนวล อาหารต่างๆจะสุกได้นั้นต้องอาศัยความร้อน หรือไออุ่นบางอย่างก็อาศัยไอเย็น หรือธรรมชาติใดที่ทำให้สุก ธรรมชาตินั้นเรียกว่าเตโช การเกิดขึ้นของเตโชธาตุต้องอาศัยธาตุทั้งสามที่เหลือเป็นปัจจัยคือ 1. มีปฐวีธาตุเป็นที่ตั้ง 2. มีอาโปธาตุเกาะกลุ่ม 3. มีวาโยธาตุกระพือกระพัด เตโชธาตุประเภทที่สองคือสสัมภาระเตโช คือสัมภาระของไฟ แบ่งออกเป็นสองจำพวกคือ อัจฉติกเตโช 1. ธาตุไฟภายในหมายถึงธาตุไฟอันประกอบที่มีอยู่ในร่างกายที่มีวิญญาณ มีอยู่4อย่างคือ 1. อุสมาเตโช เป็นไฟที่ทำให้ร่างกายอบอุ่นพอสบาย เป็นอุณหเตโช มีเป็นประจำ และมีอยู่ทั่วร่างกาย 2. ปาจกะเตโช คือไฟที่ย่อยอาหาร ที่เราเรียกว่าไฟธาตุ เป็นอุณหเตโช มีประจำและมีอยู่ที่ลิ้นจนถึงทวารหนัก 3. ชิรณเตโช ไฟที่บ่มให้ร่างกายทรุดโทรมเหี่ยวแห้ง เป็นทั้งอุณหเตโชและสีหเตโช มีเป็นประจำและมีอยู่ทั่วร่างกาย 4. สันตาปณเตโช คือไฟที่ทำให้ร้อนเป็นไข้ได้ป่วย เป็นอุณหเตโช มีจรมาเป็นครั้งคราว คือเป็นอาคันตุกะ สสัมภระเตโช จำพวกที่สอง คือ พาหิระเตโช ธาตุไฟภายนอก หมายถึงธาตุไฟอันเป็นส่วนประกอบที่มีอยู่ในสิ่งที่ไม่มีวิญญาณ มีอยู่มากมาย เช่น ไฟ ฟืน ไฟเผาหญ้า ไฟแก๊ส เป็นต้น เตโชธาตุประเภทที่สาม กสิณเตโช หรือ อารมณเตโช คือไฟที่เป็นนิมิตทั้งปวง มีในบริกรรมนิมิต อุคคหนิมิต และปฏิภาคนิมิต เตโชธาตุประเภทที่สามคือ ปกติเตโช หรือสมมุติเตโช คือไฟตามธรรมดาที่ใช้ในการหุงต้มเป็นต้น อนึ่ง เตโชนี้แม้จะเป็นรูปธาตุที่ต้องอาศัยความสัมพันธ์ของธาตุอื่นๆก็ตาม แต่ว่ามีประสิทธิภาพเหนือธาตุอื่นๆตรงที่ว่า สัตว์ทั้งหลายจะอายุยืนหรือไม่ ก็เพราะเตโชธาตุนี่แหละ เช่น อุสมาเตโช ให้ความอบอุ่นไม่พอ ปาจกตะเตโชไม่พอย่อยอาหารเพียงเท่านี้ สัตว์ทั้งหลายจะดำรงชีวิตอยู่ไม่ได้แล้ว อัจฉติกเตโช คือเตโชธาตุภายใน อีกในหนึ่งแสดงว่ามี5อย่าง ดังจะแสดงโดยย่อต่อไปนี้ เตโชธาตุกิจลักษณฐาน 1 อุสมาเตโช คืออบอุ่นอุณหะทั่วกาย 2 ปาจกะเตโช คือย่อยอาหารอุณหะจากลิ้นถึงทวารหนัก 3 ชิรณเตโช คือ บ่มอุณหะและสีตะทั่วกาย 4 สันตาปนะเตโช คือ ร้อนอุณหะอาคันตุกะ 5 ทาหนะเตโช คือ กระวนกระวาย อุณหะและสีตะอาคันตุกะ เป็นการแสดงเตโชธาตุที่ทำให้ร้อนเป็นไข้ได้ป่วยให้ละเอียดออกไปว่า เป็นไข้ได้ป่วยชนิดที่ร้อนอย่างเดียวนั้นประเภทหนึ่ง และเป็นชนิดที่สะบัดร้อนสะบัดหนาวจนถึงกระวนกระวายอีกประเภทหนึ่งเท่านั้นเอง เตโชธาตุทั้งห้านี้มีประจำอยู่ในร่างกายที่มีวิญญาณก็มี เป็นเตโชธาตุที่จะมาก็มี เช่น อุสมาเตโชและปาจกะเตโช เป็นธาตุไฟที่มีอยู่ประจำในร่างกายที่มีวิญญาณ ส่วนสันตาปนะเตโช ทาหนะเตโช ไม่มีอยู่ประจำ เป็นอาคันตุกะจรมาที่ปรากฏว่าร้อนจัดหรือกระวนกระวาย ก็เพราะอุสมาเตโชเกิดมีอาการผิดปกติด้วยอำนาจของกรรมบ้าง จิตบ้าง อุตุบ้าง และอาหารบ้าง เป็นปัจจัยให้เกิดวิปริตผิดปกติไป เช่น คนที่เป็นไข้ มีอาการตัวร้อนกว่าคนที่ไม่เป็นไข้ บางคนเป็นไข้ มีความร้อนสูงมากถึงกับเพ้อคลั่ง ทั้งนี้ก็เนื่องมาจากอุสมาเตโชแปรสภาพเป็นสันตาปนะเตโชนั่นเอง จึงมีอาการตัวร้อนจัด และสันตาปนะเตโชแปรสภาพเป็นทาหนะเตโช จึงมีอาการร้อนจัดจนเพ้อคลั่ง บางคนร้อนจัดจนร้องครวญคราง ร้องให้คนช่วย แต่ตัวผู้ร้องเองก็ไม่รู้ ปรอทวัดไข้ก็ไม่ขึ้น แต่มีอาการร้องว่าร้อนจนคลุ้มคลั่ง ทั้งนี้ก็เพราะร้อนด้วยอำนาจกรรมนั่นเอง ส่วนความแก่ชราของคนและสัตว์ทั้งหลายที่ปรากฏนั้น ก็เพราะอุสมาเตโชที่มีอยู่ประจำในร่างกายของคนและสัตว์นั่นเอง เปลี่ยนสภาพเป็นทิรณเตโช เผาให้ปรากฏอาการทรุดโทรม แก่ชรา ผมหงอก ฟันหัก ตาฟาง เนื้อหนังเหี่ยวย่น เป็นต้น จบธรรมบรรยายเรื่องเตโชธาตุ เผยแพร่โดยเพจสายเอกแห่งกุศล สายสัญญาบารมี ณ วิถีแห่งบัวบาน โดยอาจารย์เต้